สวัสดีค่ะ วันนี้จะไปลีดกับลูกสาวจ้ะสวัสดีค่ะซิแอนเอ้ย
สวัสดีค่ะ
ลูกสาวจะพาไปเลี้ยงวันแม่จ้ะวันแม่วันพรุ่งนี้ แต่ลูกสาวจะพาไปก่อนจ้ะก็เลยจะเขาจะพาไปเลี้ยงอาหารไทยกำลังรอรถเมล์อยู่จ้ะเพื่อนๆก็อีกไม่นานหรอกประมาณ8 นาทีกำลังขึ้นรถแล้วจ้ะขึ้นรถ How long on the bus? 15 minutes นะแอน
To Leeds? No.
20
About 20, 25.
ประมาณ 25 นาทีจ้ะลูกสาวบอกว่าประมาณ 25 นาที จากนี่ไปลีด 25 นาทีจ้ะแล้วแต่บางทีรถติด Sometimes it's traffic light ด้วยเนี่ยจ้ะก็ขึ้นมาชั้นที่สองจ้ะลูกสาวอาย เขาบอกว่าเขาลืมทาลิป
Oh yeah, forgot.
ทาแล้ว <laughs> เขาพูดไทยได้อยู่จ้ะแต่ว่าบางทีเขาก็ไม่อยากจะพูดเนาะเขาอายเนาะคนเด็กเขาเป็นวัยรุ่นเขาก็อาย
Smell that.
จ้ะหอมหอมจ้ะหอม
Get off here for Woodlands Post Office.
Where you buy them from?
ASOS.
กำลังทาแต่งตัวค่ะ แต่งตัวแข่งกันสองคุณแม่ลูก
Oh God.
นี่จ้ะในหมู่บ้านจอยก็จะเป็นอย่างนี้นะบนรถ ยังไม่ออกจากหมู่บ้าน จ้ะ
We will shortly be arriving at Beech Tree Road.
อันนี้ก็จอดให้คนขึ้นจ้ะ อันนี้ก็ที่เขาเรียก bus stop เนาะ จอดให้คนลง นี่ก็เสร็จแล้วจ้ะ ลูกสาวทาปากบนรถเมล์รถเมล์ก็ดังมากเลยตึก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 เลยเนี่ย ร้านไทยค่ะ มาวันนี้มาร้านไทย ร้านอาหารไทยที่ลีดจ้ะร้านแซ่บมากับน้องแอนลูกสาวค่ะ น้องแอนมา พาจอยมาเลี้ยงข้าวค่ะ เหรอมาจ้ะนี่กับลูก แดดมาส่องเพื่อนๆแดดมาส่อง ก็จะนั่งทานที่นี่กันจอยก็ว่าจะจอยจะทานอะไรมั่งก็ไม่รู้เนี่ย ลูกสาวบอกก็จะเลี้ยง <laughs> ลูกสาวบอกจะเลี้ยงบอกอย่าแม่อย่าเอาเยอะนะ เนี่ยจ้ะคอหมูย่างจ้ะมีน้ำจิ้มแจ่วด้วยคอหมูย่าง แล้วก็ไข่สเต็กนนก็คอหมูย่างลูกสาวกินเนี่ยจ้ะคอหมูย่างอร่อยนะดูแล้วเนี่ยนี่จ้ะของแอนเลือกไป
ยังไม่หมด
ต้น นางก็จะกินนางบอกว่านางไม่เผ็ดจ้ะ แต่แม่กินไม่ไหวแล้วเผ็ด
We went to the restaurant up there.
Where?
Up there. It's a vegan restaurant.
Alright. สวัสดีค่ะ วันนี้มาในลีดกันค่ะ จะพาเดิน ข้างบนรถปะ เห็นไหม สวยเนาะ หันไปดูข้างหลังสิแอน ดูเลย พอได้นี่นะ สวยมากเลย มาจ้ะลูกสาว อิ่มยังแอนไหนดูปากสิ อิ่มไหมลูก อิ่มมากๆค่ะ
Mama car. <laughs>
เผ็ดไหม
No. <laughs>
No ไม่เผ็ด แต่แม่เผ็ดจ้ะ แม่กินปากเจอเลย ลูกสาวก็เดินไปนู่นกันจ้ะ จะพาไปไอ้ City Hall จ้ะ
I need to wipe my nose.
<laughs> กินมากเผ็ดมากจ้ะ สมหน้าเนาะ <laughs> สมน้ำหน้าสมหน้าลูกสาวเนี่ยจ้ะ ก็เดินมาตรงไอ้ City Hall กัน วันนี้ตำรวจจะเยอะจ้ะนุ่นก็ตำรวจเยอะมากเลย สวัสดีค่ะอีกรอบที่ลูก สวัสดีค่ะอีกรอบนึง สวัสดีค่ะ จ้ะ อันนี้คือ City Hall จ้ะ ที่มากันเนี่ย เครื่องบินไม่ ลงเห็นแต่เครื่องบินบินเต็มท้องฟ้าอยู่จ้ะเพราะมันอยู่ไม่ไกลสนามบิน
In the sunshine.
How you go in there? จ้ะจ้ะ อันนี้ไอ้แกลเลอรี่แล้วก็ library เนาะแล้วไอ้ตรงนี้ก็ City Hall จ้ะ เดินไป เดี๋ยวจะให้ดูวิวเนี่ยจ้ะ ในลีดจ้ะ ข้างหน้าก็คือ City Hall ของลีดจ้ะ ถ้ามันก็คนไม่ค่อยเยอะข้างล่างนี้แต่ข้างบนโอ้โห คนเยอะมาก นางเอกกินอิ่มแล้วเผ็ดอะ ผมหน้าลูกจ้ะ <laughs> ลูกพามาเลี้ยง มาเถอะ นี่จ้ะเขาก็จะเป็นตึกเก่าแก่อย่างเงี้ยจ้ะ เมื่อไอ้2-3 ปีที่แล้วก็มาทำไอ้นี่เพื่อนๆ ทอดผ้าป่ากฐินที่นี่อะจ้ะที่วัดเนี่ยนะ ที่จะได้เจอคนไทยหลายๆคนก็ในนี้จ้ะสาวว่าก็นกตีกัน อันนี้เจอก็กดไฟแดงด้วยปุ่มกดไฟแดงเขาบอกว่า wait ถ้าเขียวแล้วก็ข้ามได้จ้ะนี่ เขียวแล้วก็ข้ามได้ อย่างนี้ เขียวถ้าไฟเขียว ที่เป็นรูปคนเดินเดินข้ามได้จ้ะ อันนี้จ้ะ City Hall นะ City Hall ของลีดจ้ะ นี่จ้ะ City Hall ก็กำลังก่อสร้างทำนู่นทำนี่ด้วย มาเดินกลับกัน เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพื่อนๆ ถ่ายเยอะไม่ได้จะคนเขาเยอะเนาะ คนเยอะ แล้วทีนี้เขาจะไอ้นี่เอาไง เราก็จะถ่ายจะไม่ค่อยให้ติดใครเท่าไหร่ นะ ไปทางโน้น อ้อม อ้อมดู อ้อม โอเคจ้ะ เดี๋ยวถ้าเข้าไปข้างในถ้ามีโอกาสจะถ่ายมาใหม่เดี๋ยวเพื่อนๆเดี๋ยวแค่นี้ก่อนจะบ๊ายบายค่ะทุกคน ธรรมชาติก็เป็นอย่างนี้จ้ะช่วงหน้าร้อนค่ะเพื่อนๆแดดดีวันนี้แต่ก็ยังหนาวอยู่จ้ะ คล้ายๆสวนหย่อมจ้ะเพื่อนๆ